เอาละครับมาดูกันครับว่า จะเป็นอย่างไรครับ หากเกิดว่า โรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคารชนะนะครับนั่นหมายความว่าจะชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเท่ากันทั้งสามทีมนะครับซึ่งกฎรายการนี้คือต้องไปดูประตูได้เสียนะครับ ทีมไหนที่ประตูได้เสียดีกว่าก็จะได้เป็นแชมป์ไปครับแต่ถ้ากอรี่ซีชนะกอรี่ซีชนะสองนัดรวดจะกลายเป็นแชมป์ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ต้องลุ้นกันครับ เอาละครับเจงโอ้โห เอาละครับกอรี่ซีถ้าชนะเป็นแชมป์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดจรุลองชนะต้องไปดูประตูได้เสียครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ ชนะอย่างเดียวไม่พอครับต้องยิงประตูเยอะๆด้วยนะครับ เอาไปแล้วครับ นี่ครับกอรี่ครับ เตะเข้าไปครับน้องขนุนครับลาบอล จรุลองนัดที่ผ่านมาแพ้กับทุ่งโฮงครับส่วนกอรี่นัดแรกชนะทุ่งโฮงครับ เอาละครับ นัดสุดท้ายแล้วครับของรุ่น ยู สิบ ครับ เอาเย่งเอาละครับโก โหเรียกว่าเป็นจังหวะที่โอดเกินต้านเลยครับช็อตนี้ครับหมายเลขเก้าน้องดีๆครับจากกอรี่สี่หนึ่งศูนย์ เอาบอลครับมาที่ตรงกลางครับและเปลี่ยนตัวครับ เอาเปลี่ยนตัว นี่ครับเอาน็อกเบอร์สิบหกลงมานะครับจรุนลองนะครับ เอาไปต่อครับ เตะไปเลยครับ รับบอลไปได้ครับตะวัน ออกข้างครับ เอาทุ่มบอล เอาไปต่อครับกอรี่ครับ เอาเอาพยายามจะแย่งบอลครับ ไปแล้วครับน้องบัมครับเจงเรียบร้อย น้องบัมครับหมายเลขหกครับจากกอรี่สี่สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ตอนนี้กลายเป็นว่า ในสตูดิโอนะครับทีเด็ด BEWZONE โอวันจันทร์น่าจะหลายช็อตแล้วครับวันนี้ครับ อย่าลืมติดตามนะครับทีเด็ด BEWZONE ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทาง BEWZONE Channel นะครับมีช็อตเด็ดให้ดูกันนะครับ เอาอีกแล้วดมบัมเอาอีกแล้วเจติดเซฟซ้ำอันนี้หน้าต่างครับไม่ได้ โอ้โห อ้าวเตะขึ้นมาครับอ้าว ยิงติดครับ ไปแล้วไปแล้วตอนนี้ขนุนแย่งบอลจะไปแย่งบอลอ้าวแย่งบอลได้ครับน้องบัมครับไปต่อครับนี่ครับ ลุยต่ออ้าวผ่านไปครับโอ้ผ่านน้องดีๆไปครับ ไปต่อครับ อ้าว เคาน์เตอร์ครับอ่า มาที่ขนุน ลุยต่อครับน้องโปรด เอาละครับ เอาโล่งโล่งน้องบัมโล่งโล่งโอ้โหชนเสาชนเสาโอ้ย โอ้ยชนเสาครึ่งเดือนแล้วก็ฉกสองเสาเลย โอ้ย ยังสองศูนย์เท่าเดิม เอาน้องโปรดเจ๊งติดเซฟโอ้โห เอาละครับไปต่อครับ ยิงครับเอาเฉียดไปครับ อย่าลืมด้วยนะครับว่าทีมที่ได้อันดับสามอันดับสี่ในรุ่น ยู สิบสอง อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะครับมีชิงถ้วย เอฟ เอ ให้ได้ลุ้นกันนะครับ เอาละครับไปต่อครับ ยิงแหมมีชันแลบครับ ออกครับ ไปต่อครับ ขนุนครับขนุนเด็กไม่โค้งพอครับ เอาละครับเตะขึ้นมาเอาติดน้องดีๆครับเรียบร้อยส้มหล่นเลยครับเบอร์เก้าน้องดีๆครับจากกอรี่สี่สามประตูต่อศูนย์ ไปต่อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจบจากรุ่น ยู สิบ นี่เดี๋ยวจะมีการมอบรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับและจากนั้นเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับกับนัดสุดท้ายของรุ่น ยู สิบสอง นะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้เวลามอบรางวัลกันนิดนึงนะครับ เอาละครับไปกันต่อครับ ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมายังไงดีครับตอนนี้ไปต่อครับยิงเข้าไปชนเสาอีกแล้วโอ้โห เป็นอะไรกับเสาขวานะครับโอ้โห ชนเสาไปสามทีแล้วครับ วันเสาร์ <laughs> วันนี้วันเสาร์ชนเสาไปสามรอบเลยโอ้โหนะครับชนเสาไปสามครั้งครับ โอ้ยฟาว เป็นฟาวอะไรครับฟาวน่าจะนอกกรอบครับนิดเดียวครับ โอ้โหเกือบไปถึงจุดโทษแล้วครับอีกนิดเดียวครับเป็นฟาวนอกกรอบนะครับ เอาละครับใครจะยิงครับน่าจะเป็นน้องโปรดนะครับ เอาละครับกำแพงสามคนน้องโปรดชนคานโอ้ย คราวนี้ชนคานซะงานครับโอ้โห ที่ผ่านมานี่ชนเสาไปสามครั้งนะครับคราวนี้ชนคาน มีแต่เฉียดครับ ไปต่อครับ ออก เป็นจรุลองในทุ่มบอลครับ วินเนอร์ครับทุ่มบอลครับ เอาอีกแล้วดีดี ดีดี เอาไม่มีเพื่อนครับ เอา ยังไงครับโอ้โหขุนพลครับ ไปที่น้องโปรดเปิดไปยิงชนเสาอ่ะ ครบเดือนพอดีครับสี่ครั้งแล้วครับโอ้โห ชนเสาสี่ครั้งแล้วครับ เอเคนะก็ยังไง เรียบร้อยเอาจนได้ครับหลังจากชนเสาไปสี่ครั้ง สี่ศูนย์ครับตอนนี้ เปลี่ยนตัวครับ เอาแล้วเปลี่ยนใคร เปลี่ยน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับอ่าเปลี่ยนตัวก่อนครับ เปลี่ยนใครครับ เอาละครับ ในขณะที่กอรี่ก็เปลี่ยนตัวเช่นเดียวกันครับ อ่าอ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่นะอ่ายังครับ โอ้โห ไปแล้วครับเอาแย่งบอลได้ครับ ไปแล้ววิ่งแล้วครับ ในขณะที่วันนี้ก็มีแดดออกสลับกับมีเมฆคอยบังครับโอ้โหวันนี้ก็เรียกว่าอากาศค่อนข้างจะดีหน่อยนึงนะฮะดีหน่อยครับชนคานอีกแล้วครั้งที่สองครับนี่นับนับครั้งได้เลยนะครับตอนนี้ครับ เอเกนะปัดเซฟครับ เอาลุยต่อครับ ลุยต่ออ้าวยิงโอ้ยเฉียดเสาออกไป หมดเวลา เป็นอันว่า โรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคารก็ตามกอรี่ซีอยู่ศูนย์ประตูต่อสี่นะครับ เอาละครับชมกันต่ออีกสิบนาทีครับ เริ่มครับ อ่าต่อบอลครับนี่ครับ เอาเอาเอายังไงครับ นี่ครับไปต่อครับ อยู่กันแถวริมเส้นครับยังไม่ออกครับ จัดลุนลองครับ อ้าวกอรี่ครับโอเบกเอ้าจับบอลไม่ติดครับ ว่ากันต่อครับเอา เปิดปะโอ้ยรับบอลไปก่อนครับ หวดขึ้นมาครับ ลุยต่อครับนี่ครับ ตอนนี้กอรี่ก็เรียกว่าส่งชุดสำรองลงมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่ารุ่น ยู สิบ นี่กอรี่นี่ว่าตัวตึงเพียบเลยนะครับ ทุ่มบอลมาครับ ลุยต่อ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วยังไงดีเอา ไปแล้วครับ ออก เอาละครับ ว่ากันต่อครับ นี่ครับ เอาทำอย่างไรส่งมา นี่ครับกอรี่นะครับ เอาน้องโอเบกนะครับเปิดไปเอาเคลียร์ออกหลังไปนะครับเตะมุมครับของกอรี่สี่ เตะมุมเตะมุมเตะมุม เอาเล่นสั้นๆครับ ส่งปล่อย เอาน้องบับล็อกเจ๊กเรียบร้อยตุ้มตาข่ายครับ อันนี้เขาเรียกว่าตุ้มตาข่ายครับเบอร์หกน้องบัมครับห้าศูนย์ เอาตามกันต่อครับ เตะขึ้นมาครับก็ออกหลังไป ลุยต่อครับ เอาละครับ ถามอย่างไรเปิดไปติดครับ วืด เอาน้องบัม ลุยต่อ เปิดไปดีว่าดีว่าดีว่าโอ้โหติดเซฟครับ เตะขึ้นมาครับ โอ้ย เอา ออกนะครับ คือต้องบอกว่า กอรี่ก็จะคุ้นชินกับสนามหญ้าเทียมอยู่แล้วครับเพราะกอรี่ซีนี่เป็นสนามหญ้าเทียมนะครับ เอาละครับไปต่อครับ ยิงติดเซฟครับรับบอล หวดขึ้นมาครับ เอา ออก อย่าไปตีครับถ้ากอรี่ชนะกอรี่เป็นแชมป์ทันทีเลยนะครับเพราะชนะสองครั้งนะครับ ทุ่งโฮงก็จะเป็นที่สองครับแล้วก็จรูนรองจะเป็นที่สาม แต่ถ้าเกิดจรูนรองชนะนี่ต้องไปดูประตูได้เสียครับ เอาละครับอ่าวืดไปวืดมาครับโอ้โห น้องบัม เอาไปต่อส้มปล่อยครับโอ้โหไม่ตรงกรอบ เอาเปลี่ยนตัวครับที่กลางสนามนะครับอ่า นี่ครับเปลี่ยนตัวครับ อย่าลืมกลางสนามนะครับอย่าลืมกลางสนามนะครับถ้าจะเปลี่ยนตัวนะครับ ไปต่อครับส้มปล่อยครับ เอาละครับ ไปต่อครับโอ้โหนี่ครับ มาที่ ขุนพล มีรออยู่ครับอาร์ตี้ครับอาร์ตี้ ดีว่าก็รออยู่เหมือนกันน้องปั๊บเจกโอ้ยไม่ตรงกรอบ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เอาเบอร์สิบหกลงมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับจรุนลอง รอก่อนครับรอก่อนรอก่อนอ่า เตะใหม่ครับ เอาติดขุนพลครับโอ้โห ขุนพล ขุนพลเปิดไปดีว่ารออยู่เย่ไปเย่เอ้าเย่โอ้โห เรียบร้อยเป็นน้องดีว่าหมายเลขยี่สิบหกครับโอ้ ในทัวร์นาเมนต์นี้ยิงไปสองประตูแล้วครับสำหรับน้องดีว่าขณะนี้กอรี่ซีนำหกศูนย์ รอก่อนนะครับเปลี่ยนตัวนะครับ อ่ารอเปลี่ยนตัวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับอ่าโอเค ลุยต่อครับ เล่นสั้นๆนะครับต่อบอลครับโอ้โหแต่กอรี่นี่ตามกดดันเลยครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ดักได้ครับน้องบัมครับ ไปต่อครับขุนพล ขุนพลไปต่อขุนพลไปต่อครับขุนพลไปไปติดเซฟครับ ต่อบอกว่ากอรี่ซีในรุ่น ยู สิบ ครับถ้าเกิดว่าชนะ จะกลายเป็นแชมป์รายการที่สามของปีนี้นะครับสำหรับรุ่น ยู สิบ ของกอรี่ซีนะครับหลังจากที่ผ่านมาก็คว้าแชมป์ในบ้านครับกอรี่ซีซัมเมอร์คัพและก็จากนั้นครับ ก็ไปคว้าแชมป์ที่โรงเรียนบ้านนาพูนครับครั้งนี้ถ้าทำได้จะเป็นครั้งที่สามของกอรี่ซีครับ เปิดไปผ่านไปนะครับถ้านับเฉพาะการถ่ายทอดสดของ BEWZONE นะครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับอ่าอย่าอย่าเพิ่งรีบเข้าไปนะครับใจเย็นๆครับ อ่ะว่ากันต่อครับ เอาอีกแล้วโอ้โห ออกหลัง เอาไปต่อครับ นี่ครับโอ้ยปัดเซฟไว้ได้เต็มมุมครับ เดี๋ยวจบคู่นี้จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับในการมอบรางวัลในรุ่น ยู สิบ นะครับเดี๋ยวจะมอบรางวัลกันแป๊บหนึ่งนะครับและเดี๋ยวจากนั้นก็เราจะมาต่อกันที่รุ่น ยู สิบสอง ครับนัดสุดท้ายของรอบแรกนะครับ เพราะฉะนั้นนี้ก็เรียกว่าเดี๋ยวจบคู่นี้เราจะคั่นรายการแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ขนุนครับ ไปต่อครับขุนพล เอาละครับศพปล่อยครับ เอาจะได้โชว์หรือไม่ครับในรายการนี้อาเต้ครับโอ้โหรับบอลครับ อ๋อรู้สึกเบอร์หนึ่งน้องต้นกล้าหรือเปล่านะครับลงไปกองหน้านะฮะ ออก เป็นทุบอลของจรุนลองครับ เอาไปต่อครับ นี่ครับ ไปแล้วครับเอาวิ่งหน่อยครับและก็กลายเป็น เอฟ ซี ของกอรีซีสัปดาห์หน้านะครับจะไปกันที่สนามฟุตบอลหนึ่งอบจแพร่นะครับกับกอรีซี เอฟ PKP Sport ครับซีซั่น สองพันยี่สิบห้า นะครับหมายถึงว่าปีนี้นะครับ แต่จะซีซั่นสองก็ว่าได้แล้วครับเพราะว่าปีแล้วก็มีครับโครงการชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดแพร่นะครับปีนี้ก็มีเหมือนกันครับสัปดาห์หน้าครับ วันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมครับไปเจอที่สนามฟุตบอลหนึ่งสนามใหญ่เลยนะครับอบจแพร่นะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดทาง BEWZONE และ PKP ด้วยนะครับติดตามกันได้นะครับสัปดาห์หน้านะครับมิตรรักบอลเด็กไปเจอกันที่อบจแพร่นะครับในสัปดาห์หน้า เอาละครับไปต่อครับขุนพลขุนพลไปต่อขุนพลเปิดไปแม่มันย้อนหลังครับ นี่ครับน้องบัม เอา แย่งได้แย่งคืนกลับมาออกข้างครับ เป็นทุกบอลของจรูนลองครับ วืดไปครับ นี่ครับไปต่อครับ ติดครับ เอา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 โอ้ยเกือบได้แล้วครับต้นกล้านิดเดียว เอาทำอย่างไรครับโอ้โหออกหลังไปครับ ทุบบอลของจรูนลองครับ ทุบบอลมาครับ นี่ครับโอ้โหไปเรื่อยๆเลยครับสำหรับกอรี่ซี่ครับ ออกครับเป็นทุบบอลของกอรี่ครับ นี่ครับ ไปแล้วครับไปที่ขุนพลครับ ขุนพล เปิดไปเอาอาเต้เยกติดเซฟครับ ไปต่อครับอ้าวแย่งได้ครับต้นกล้าโอ้โหไม่ได้เยกเรียบร้อยหมดเวลา โอ้โห ก็สรุปแล้วนะครับเป็นกอลีเอสซีเอาชนะจรุลไป เจ็ดศูนย์ นั่นหมายความว่ากอลีซีคว้าแชมป์ ยู สิบ เป็นแชมป์รายการที่สามครับหลังจากคว้าแชมป์ที่กอลีซีแล้วก็นาคูนครับเป็นรายการที่สามแล้วครับสำหรับกอลีซีในรุ่น ยู สิบ ครับ